คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยความหวังดีจากมิว channel สวัสดีค่ะ FC ช่องมิว channel ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 ธันวาคม 64 นะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางเอามาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นแนวทางจากอาจารย์ใหญ่นะคะ เพราะว่าเพิ่งส่งมาให้เมื่อเช้านะคะแอดก็เลยจดใส่กระดาษไว้นะคะ จดใส่กระดาษนะคะ เพราะว่าของอาจารย์ใหญ่นั้นเข้ามา2งวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชม ของอาจารย์ใหญ่ก็เข้ามา2งวดติดแล้ว งวดที่แล้วก็เข้า 82 นะคะ 82 ล่างตรงๆ แล้วก็เลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมงวดนี้อาจารย์ก็ส่งแนวทางมาให้แล้วนะคะ และอีกแนวทางหนึ่งก็เป็นของสูตรคนป่านะคะ สูตรคนป่า สูตรคนป่าให้มา2งวดแล้วนะคะท่านผู้ชมแต่ยังไม่เข้านะคะ งวดนี้สูตรคนป่าก็บอกว่าขอให้อีกสักงวดหนึ่งนะคะเผื่อจะเข้านะคะ ก็เดี๋ยวจะตามต่อให้ทั้งสองสูตรนี้นะคะ ทั้งของอาจารย์ใหญ่แล้วก็สูตรคนป่านะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูทั้งสองแนวทางนี้นะคะแอดก็ต้องขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทั้งสองแนวทางนี้กันเลยค่ะ พร้อมๆกันนะคะเรามาดูแนวทางแรกเลยนะคะ ก็แนวทางแรกก็เป็นของอาจารย์ใหญ่นะคะ งวดวันที่ 16 ธันวา 64 นะคะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 3 ของอาจารย์แล้วนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่ 3 ของอาจารย์นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางมาให้นะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่างวดที่ 3 เป็นยังไงนะคะ แต่อาจารย์ก็มั่นใจนะคะ อาจารย์มั่นใจว่างวดนี้เข้าอีกนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ เลขบนนะคะ บนวิ่ง 5 ตัวเดียวนะคะ บนวิ่ง 5 ตัวเดียวนะคะ 3 จับ 3 ตัวให้มา 3 ชุดนะคะ ก็มี 527นะคะ527นะคะแล้วก็528 529นะคะแล้วก็มี538นะคะแต่อาจารย์เน้นตัวนี้นะคะที่ อาจารย์ ทำดอกจันไว้ให้นะคะตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวเน้นตัวนี้ตัวกันนะคะ กันนะคะตัวนี้538เป็นตัวกันนะคะ ส่วน2ตัวนั้นก็ตัดออกจาก3ตัวนั้นก็จะมี27 72 28 82แล้วก็29 92นะคะแล้วก็38 83นะคะอันนี้เป็น แนวทางบนนะคะแนวทางบนนะคะ เรามาดูแนวทางล่างกันนะคะ แนวทางล่างก็เลข ล่างวิ่ง9กับ0นะคะล่างวิ่ง9กับ0นะคะ9กับ0นะคะให้มา2ตัวนะคะล่างให้มา2ตัว เน้นทั้ง2ตัวนะคะ จับคู่ให้มีอยู่4ชุดนะคะ2ตัวมีอยู่4ชุดนะคะมี0 0 0 1 1 0นะคะ0 4 4 0แล้วก็94 49นะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์ใหญ่นะคะ แบ่งปันมาเป็นงวดที่3แล้วนะคะของอาจารย์ใหญ่แบ่งปันเป็นงวดที่3แล้วนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่างวดที่3ของอาจารย์จะเป็นยังไงนะคะ แต่อาจารย์ก็มั่นใจนะคะว่างวดนี้เข้าอีกแน่นอนนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูแนวทางจากอาจารย์ใหญ่นะคะถ้าชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าแอดเองก็เป็นแค่ สื่อกลางแบ่งปันแนวทางให้นะคะ เป็นแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางต่อไปนะคะเป็นแนวทาง สูตรคนป่านะคะของคนป่าเป็นสูตรคำนวณคนป่านะคะอันนี้คือ เขาตั้งฉายามาอย่างนี้นะคะ เจ้าของสูตรเขาตั้งมาเองนะคะท่านผู้ชมแอดไม่ได้ตั้งนะคะ สำหรับสูตรคนป่านี้ก็ให้มาเป็นงวดที่3เหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่ได้เข้านะคะก็มีเฉียดไปเฉียดมานะคะสำหรับสูตรคนป่านะคะ เรามาดูของสูตรคนป่าเลยนะคะคือจับคู่3ตัวให้เลยนะคะ3ตัวมีอยู่2ชุดนะคะ มี 581 นะคะ 581 แล้วก็ 036 นะคะ 036 ส่วน 2 ตัวนะคะ 2 ตัว 2 ตัวก็เป็นชุดบนล่างนะคะ เป็นชุดบนล่าง อันนี้เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ 2 ตัว 2 ตัวเล่นได้ทั้งบนทั้งล่าง 2 ตัวจับมาให้ทั้งหมด 7 ชุดนะคะ จับมาให้ทั้งหมด 7 ชุดนะคะ มี 89 นะคะ 89 98 90 09 นะคะ 1221 แล้วก็ 0110 นะคะ 4664 นะคะ แล้วก็ 7997 นะคะ แล้วก็ 0220 นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณคนป่านะคะ ส่วน 3 ตัวที่ให้มานะคะ 581 ท่านผู้ชมก็สามารถตัดเล่นได้นะคะ 8118 5115 นะคะ แล้วก็ 85 นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ 036 ก็ตัดเล่นได้นะคะ 06 03 36 นะคะ ไปกลับด้วยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นสูตรคนป่านะคะ สูตรคำนวณคนป่า เรามาดูทั้งสองสูตรนี้นะคะว่ามีตัวที่เหมือนกันหรือเปล่านะคะ ทั้งของอาจารย์ใหญ่แล้วก็ของสูตรคนป่านะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะว่ามีเหมือนกันไหมตรงกันไหมคะแอดขยับหามุมก่อนนะคะจะได้เห็นหมดนะคะ ก็ของคนป่าแล้วก็ของอาจารย์ใหญ่ก็มีตัวที่เหมือนกันก็คือ 01 นะคะ 01 คือตัวที่เหมือนกันนะคะ 01 แล้วก็มี 01 ชุดเดียวนะคะที่เหมือนกันสำหรับของอาจารย์ใหญ่แล้วก็ของสูตรคนป่านะคะ ส่วน 3 ตัวก็น่าจะเป็น 581 นะคะ ของคนป่า 581 ของอาจารย์ใหญ่ 528 นะคะ ก็เกินกันไปแต้มหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางทั้งสองแนวทางนี้ก็มีเหมือนกันชุดหนึ่งนะคะ ก็แล้วอีกชุดหนึ่งก็คือคงจะเป็น 4664 แล้วก็ 9449 เพราะว่า 6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกันนะคะ ก็เหมือนกันเป็น 2 ชุดนะคะ อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูทั้งสองแนวทางนี้นะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงเสมอนะคะ ไม่ว่าจะลงทุนทำอะไร ก็ควรพิจารณากันให้ดีๆนะคะ เลือกตัวที่ตัวเองชอบนะคะ เลือกตัวที่ชอบ เลือกตัวที่ใช่ เลือกตัวที่มั่นใจนะคะ ถ้ามั่นใจตัวไหนค่อยลงทุนนะคะท่านผู้ชม แอดไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เป็นแค่ แนวทางนะคะที่นำมาแบ่งปันให้นะคะ แนวทางฉลากกินแบ่งนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเองนะคะ ก็ลองพิจารณากันให้ดีๆนะคะ ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ใหญ่และก็สูตรคนป่าก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ติดกระเป๋าไว้นะคะ สักใบสองใบเผื่อจะโชคดีกับ สองแนวทางนี้นะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ แอดจะหา เลขเด็ดๆ แม่นๆ มาฝากกับ FC อีกนะคะ ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะคะที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ กดติดตาม ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ